เด็กหญิง นิยาย
ภรรยาเจ้าชะตา บทที่ 47 วัดที่คาดว่าจะเป็นสถานที่นัดพบหรือหลบซ่อนของชางเซาหวางตั้งอยู่นอกเขตเมืองทว่ายังคงอยู่ในพื้นที่ชุมชนมีหมู่บ้านหลายแห่งกระจายตัวอยู่วัดแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่ผู้คนมากมายเดินทางมาทุกวันแต่วัดอยู่บนเนินเขาการจะขึ้นไปต้องใช้เวลาคนของกู่จิ้นอันซ่อนตัวปะปนอยู่กับชาวบ้านที่ขึ้นลงเขาทุกวันพวกเขาเฝ้าดูอยู่หลายวันจนจับสังเกตได้ว่ามีชายคนหนึ่งที่ดูไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไปมาที่นี่ข่าวจึงถูกส่งกลับไปให้รองแม่ทัพที่รออยู่เชิงเขากู่จิ้นอันคาดว่าชายคนนี้อาจเป็นคนคอยส่งข่าวให้แก่ชางเจ้าหวางและผู้สมรู้ร่วมคิดในเมืองหลวงทหารที่มากับเขามีคนหนึ่งที่เป็นหน่วยสอดแนมดังนั้นการลอบติดตามชายคนนี้จึงเป็นไปได้อย่างสะดวกเมื่อติดตามไปก็พบว่าเขาหายเข้าไปด้านหลังวัดในเขตพื้นที่ห่วงห้ามที่ไม่ให้คนนอกผ่านเข้าไปได้หน่วยสอดแนมไม่ได้ดื้อรั้นจะฝ่าฝืนเข้าไปให้เป็นที่สงสัยเพราะยังไม่รู้ว่าด้านหลังมีอะไรหรือใครซ่อนตัวอยู่บ้างเขาจึงรีบลงจากเขามารายงานรองแม่ทัพทันทีกู่จิ้นอันไม่ได้รีบร้อนที่จะบุกเข้าไปเขาขอให้ทหารนายนั้นเฝ้าดูว่าอีกฝ่ายจะออกมาเมื่อใดพอออกมาแล้วไปที่ใดส่วนที่เหลือกระจายตัวออกไปตรวจดูรอบๆเพื่อหาว่ามีสถานที่ใดสามารถลงจากเขาได้อีกหรือไม่ชายคนนั้นอยู่ไม่นานเพียงหนึ่งหรือสองชั่วยามเขาก็ลงจากเขาแล้วและกลับเข้าไปในเมืองสถานที่พักเป็นบ้านหลังเล็กซึ่งตั้งอยู่หลังตลาดมันเก่าทรุดโทรมและไม่เป็นที่สนใจเมื่อสอบถามชาวบ้านจึงได้ความว่านี่คือบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่มานานเมื่อหลายวันก่อนมีคนมาขอเช่าอาศัยไม่มีใครให้ความสนใจว่าผู้อยู่อาศัยเป็นใครหรือทำอะไรเพราะฝ่ายนั้นไม่ได้ติดต่อกับคนนอกเขาออกจากบ้านเพียงแค่ไปซื้ออาหารหรือทำธุระเล็กน้อยก็กลับเข้าไปด้านใน ทางลงเขายังมีอีก3เส้นทางซึ่งอยู่ทางด้านหลังขอรับแต่ส่วนมากไม่ได้ใช้งานแล้วเพราะยากลำบากเกินไปข้าน้อยสอบถามได้ความว่าเมื่อก่อนเป็นเส้นทางที่ค้นหาสมุนไพรและพวกนายพรานใช้บางเส้นทางจึงมีกับดักที่นายพรานทำเอาไว้คนจึงไม่ค่อยกล้าขึ้นไปทหารที่ออกไปสำรวจเส้นทางขึ้นเขากลับมารายงาน เราคงทิ้งคนไว้เฝ้าทั้งสามเส้นทางไม่ได้แน่ รองแม่ทัพหนุ่มวิเคราะห์ ถ้าส่งคนไปเฝ้าเส้นทางทั้งสามแล้วยังต้องให้คนเข้าไปด้านหน้าอีก กำลังคนน้อยจะเสียเปรียบ เพราะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีจำนวนคนเท่าใดกันแน่ ถ้าขอกำลังคนจากเจ้าเมืองที่นี่เพิ่ม ก็จะกลายเป็นจุดสังเกตให้ฝ่ายนั้นไหวตัวทัน ครู่หนึ่งเขาก็คล้ายจะนึกอะไรขึ้นได้ มีเส้นทางหนึ่งที่เป็นกับดักใช่หรือไม่ เราใช้คนหลอกดักไว้ที่อีกสองเส้นทางที่เหลือ บีบให้ชางเจ้าหวังหนีไปทางนั้น กับดักเหล่านั้นจะช่วยเราชะลอการหนีเอง แบบนี้จะเสียกำลังคนน้อยกว่า และยังลดทอนกำลังคนของฝ่ายนั้นได้ด้วย คนที่เหลือพยักหน้าเห็นด้วยกับประเด็นนี้ กู่จิ้นอันทบทวนความเป็นไปได้ทั้งหมดที่มี แล้วประชุมวางแผนกับลูกน้องอีกรอบ เมื่อแน่ใจว่าแผนการรัดกุมแน่นหนาพอแล้ว เขาจึงเลือกวันรุ่งขึ้น เป็นวันดำเนินแผนการเข้าจับกุมชางเจ้าหวาง ส่วนทหารสอดแนมยังให้เฝ้าดูทั้งฝ่ายของคนส่งข่าวต่อไป เขาเชื่อว่าฝ่ายนั้นจะต้องรอส่งข่าวให้ใครสักคนในเมือง เมื่อมีการส่งนกสื่อสารออกไป หน่วยสอดแนมคนนั้นจะต้องยิงนกให้ตก เพื่อตรวจดูรายละเอียดภายใน ไม่เช่นนั้นต่อให้จับช้างเจ้าหวางได้ เมืองหลวงก็ยังไม่อยู่ในสถานะที่ปลอดภัย เลือดในกายของกู่จิ้นอันเดือดพล่าน หลังจากที่ไม่ได้จับกระบี่อย่างจริงจังมานาน นอกเสียจากการประลองกับทหารเป็นครั้งคราว นี่คือการต่อสู้ที่แลกด้วยชีวิต สัญชาตญาณของเขาถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง ในขณะที่การจับกบฏกำลังดำเนินไป ภายในจวนโหก็กำลังจะเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ขึ้นเช่นกัน เพราะเรื่องช้างเจ้าหวางหรืออะไรสักอย่างทำให้กู่จิ้นหงไม่ค่อยได้กลับมาที่จวน แต่ซ่งไปหลานก็ไม่ได้ทุกข์ร้อน นางออกจะมีความสุขเสียด้วยซ้ำ ช่วงนี้หวังลี่เซียนเอาแต่เก็บตัวอยู่ในเรือน ไม่ออกมาทำให้รำคาญใจ แม้แต่หวังลี่ถิงเองก็มีข่าวว่าป่วยหนัก นับตั้งแต่กู่จิ้นอันจากไป นางก็ไม่ได้ออกจากเรือนหลังเล็กอีกเลย ความสงบเงียบเช่นนี้ทำให้นางรู้สึกรื่นเริงเป็นพิเศษ แต่ความรื่นเริงนี้ก็ทำให้ใครบางคนค่อยๆสะสมความเครียดแค้นเอาไว้ในใจ เพราะตั้งแต่รู้ว่าตัวเองป่วยได้อย่างไร หวังลี่เซียนก็ยิ่งเก็บกด พูดน้อยลงทุกวัน แม้สาวใช้จะขอให้ออกไปรักษาพิษตะกัว ก็ไม่ยอมขยับออกจากเตียง ไม่กินอาหาร และแม้แต่การประทินโฉมที่ชื่นชอบ ก็ไม่ได้รับความสนใจอีก สิ่งเดียวที่จะทำให้ฝ่ายนั้นตอบสนองได้คือ ข่าวของซ่งไปหลานที่ให้สาวใช้สืบมาทุกวัน อนุหวังผู้นอนหันหลังให้ประตู ซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มผืนใหญ่ ขดตัวราวกับทารก กำลังนอนรอฟังคำรายงานชีวิตแสนสุขของภรรยาเอก ภายในห้องที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดหน้าต่างหรือจุดตะเกียง หวังลี่เซียนไม่กล้าออกไปข้างนอก ไม่อยากให้ใครมองร่างกายที่ทรุดโทรมสิ้นความงดงาม ไม่อยากให้ใครรู้ว่านางกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ สตรีที่มีลูกไม่ได้จะมีค่าอะไร ความหวังความฝันทั้งหมดพังทลาย ในความเงียบ บางครั้งนางก็คล้ายได้ยินเสียงหัวเราะเยาะจากผู้คน ได้ยินเสียงร่ำไห้ของตนเอง ได้ยินถ้อยคำถากถางที่เคยกล่าวกับซ่งไปหลาน ได้ยินคำเว้าวอนหวานของสามีที่เคยสัญญาว่าหากให้บุตรชายแก่เขาได้ เขาจะยกย่องนางให้สูงส่ง แล้วดูว่าวันนี้นางเหลืออะไร วันนี้อากาศดี ออกไปเดินรับแสงด้านนอกบ้างดีหรือไม่เจ้าคะ สาวใช้ยังอ้อนวอน แม้เจ้านายไม่ได้ตอบ นางก็ยังไม่สิ้นหวัง หลายวันมานี้นางรู้ว่าอาการของผู้เป็นนายเริ่มย่ำแย่ มิใช่เพียงร่างกาย แต่หมายถึงหัวใจที่แหลกสลายอย่างยากเกินเยียวยา บางครั้งก็ได้ยินเสียงหัวเราะแว่วมา บางครั้งก็ร้องไห้อย่างน่าเวทนา อารมณ์ไม่ปกตินี้มีแต่จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ข้าน้อยรู้ว่าคุณหนูทุกข์ใจ แต่ซ่งไปหลานกลับมีความสุข ถ้านางคือตัวต้นเหตุ สิ่งที่นางมีความสุข อาจเพราะนางรู้ว่าท่านป่วยและกำลังสิ้นอาลัย ท่านอยากให้นางมีความสุขเช่นนั้นหรือเจ้าคะ คำพูดของสาวใช้เริ่มกระตุ้นคนฟัง ร่างที่นอนขดเริ่มขยับ ผมยาวสยายพันกันยุ่ง เพราะไม่ได้หวีมานาน นางหันหลังกลับมา ดวงตาที่เคยสวยซึ้ง บัดนี้ลุกโพลง ข้าไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เสียงแหบแห้งเอ่ย คุณหนูอย่าสิ้นหวังเช่นนี้สิเจ้าคะ ต่อให้ท่านไม่สามารถมีลูกได้ แต่ท่านก็ยังเป็นหญิงงามนะเจ้าคะ รักษาตัวให้หาย ทำให้คุณชายใหญ่ลุ่มหลงท่าน จนลืมซ่งไปหลานเสียก็ได้ สาวใช้พูดไปเรื่อย ทั้งที่นางยังแทบไม่เชื่อเรื่องที่ตัวเองพูดด้วยซ้ำ หวังลี่เซียนยิ้มหยัน ท่ามกลางความเงียบ มีความจริงอย่างหนึ่งที่นางตระหนักรู้ ว่ากู่จิ้นหงอาจไม่ได้พิศวาสนางอย่างแท้จริง หาไม่แล้วทำไมฝ่ายนั้นถึงไม่เคยมาพบนางเลย ไม่ว่าเขาจะยุ่งแค่ไหน ก็มีบางเวลากลับมาจวน เขาไม่ใส่ใจนางเลยหรือ ว่านางไม่ได้ออกจากห้อง เจ็บป่วยปางตายอย่างไร ดังนั้นจะหวังให้เขารักลุ่มหลงนางได้หรือ ความคิดอึดอัดคับข้องใจ ทำให้นางกำผ้าห่มแน่น แน่นเสียจนเผลอคิดไปว่าสามารถฉีกมันให้ขาดออกจากกันได้ แต่แล้วดวงตาของนางก็วาวโรดขึ้นมาอีก แล้วหวังลี่ถิงเป็นอย่างไร เก็บตัวอยู่แต่ในเรือนเจ้าค่ะ สาวใช้นินทากันว่าป่วยจริง ทางเรือนใหญ่ส่งคนไปดู2-3ครั้ง มีแต่สาวใช้ออกมารับหน้า บางคนก็ว่าป่วยหนักถึงขั้นลุกจากเตียงไม่ไหว เรื่องนี้เองที่พอจะทำให้หัวใจของนางผ่อนคลายลง แต่ไหนแต่ไร มันก็อ่อนแออยู่แล้ว นี่คงเป็นหนักกว่าข้า แล้วมันเชิญหมอมาตรวจหรือไม่ สาวใช้พยักหน้า มีคนเคยเห็นหมอเข้าออกจากประตูหลังจวนเจ้าค่ะ อาจจะไม่อยากให้ใครรู้ว่าป่วยเป็นอะไร ทุกอย่างเข้าเขา หวังลี่เสียนยิ่งมั่นใจว่าน้องสาวได้ประสบชะตากรรมเดียวกันกับตนเอง จึงไม่คิดจะใส่ใจอีก นางมองผ่านช่องประตู เห็นแสงที่ส่องผ่านบางเบา อยู่ๆก็เกิดนึกถึงสายลมแสงแดดขึ้นมา ช่วยข้าแต่งตัวออกไปข้างนอกสักหน่อย เจ้าค่ะ สาวใช้ตอบรับคำอย่างยินดี เสื้อผ้าชุดใหม่ถูกสวมทับบนเรือนร่างที่ผ่านการเช็ดถูมาอย่างดี เมื่อสวมแล้วจึงได้รู้ว่าบัดนี้นางซูบผอมลงไปมากแค่ไหน การปวดหัวและอาเจียนทำให้นางไม่อยากอาหาร กินอะไรเข้าไปก็อาเจียนออกมาเสียหมด แขนขาไร้เรี่ยวแรง ผิวที่เดิมขาวนวลดูสุขภาพดี ก็ซีดเซียวราวกับไร้สีเลือด ใบหน้าตอบดวงตาลึกน่ากลัว สาวใช้ต้องช่วยกันผัดหน้าทาชาติให้ดูดีขึ้น งามแล้วเจ้าค่ะ ฝ่ายนั้นเอ่ยชมเพื่อให้ความมั่นใจ ก่อนจะประคองพาออกไปเดินเล่นที่หน้าเรือน หวังลี่เซียนนั่งลงตรงมานั่งด้านหน้าเรือน หลับตาสูดลมหายใจแล้วพักผ่อนคลายความตึงเครียด ในขณะที่สมองปลอดโปร่ง นางกลับพบว่าชีวิตตัวเองนั้นว่างเปล่า จะอยู่หรือตายใครบ้างจะสนใจ ถ้านางหายตัวไปเสียเลย อาจไม่ได้มีผลกระทบกับใครเลยก็ได้ แล้วทำไมนางต้องซ่อนตัวอยู่ในเรือนตัวเอง ด้วยความหวาดกลัวทุกวัน ทำไมนางต้องอับอายที่จะกลายเป็นคนไร้ค่า เป็นสตรีที่ตั้งครรภ์ไม่ได้ ในเมื่อสามีไม่เคยเห็นค่า แล้วนางจะกลัวว่าเขามองนางไม่ดีทำไม ทันใดนั้นนางก็ลุกขึ้น เดินเข้าไปในห้อง โดยไม่ได้เรียกสาวใช้ที่ไปยกน้ำชามาให้ ก่อนจะเดินกลับออกมา แล้วมุ่งหน้าไปทางเรือนใหญ่ ซ่งไปหลานกำลังตรวจบัญชีร้านค้า มองยอดเงินที่เพิ่มขึ้นอย่างอารมณ์ดี แม้นางจะสูญเสียร้านผ้า แต่สกุลซ่งก็ร่ำรวยด้วยร้านค้าอีกมากมาย จงเหมยจีที่เพิ่งกลับจากไหว้พระที่วัด รู้สึกว่าช่วงนี้สะใภ้ใหญ่อารมณ์ดีเป็นพิเศษ ทั้งที่บรรยากาศของเมืองหลวงดูหม่นหมอง ชาวบ้านเริ่มตื่นตัวกันมากขึ้น โชคดีที่จวนโหได้เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าแล้ว จึงไม่ได้วุ่นวายมากเท่าที่คิด ท่านแม่ นางเงยหน้าขึ้นมอง เมื่อเห็นมารดาสามีเดินเข้ามา รับชาหรือไม่เจ้าคะ ชาใหม่จากร้านของกู่จิ้นอันหอมดีทีเดียว คนฟังขมวดคิ้ว แม้ไม่ได้ชิงชังกันออกหน้า แต่ก็ไม่ได้รักกันดูดดื่มถึงขนาดที่จะเอ่ยชื่นชม สนับสนุนสิ่งที่เกี่ยวข้องกับกู่จิ้นอัน โดยเฉพาะซ่งไปหลานที่ทำตัวห่างเหินมาแต่แรก หากไม่จำเป็นนางก็ไม่เอ่ยถึงเรื่องคนในเรือนเล็กด้วยซ้ำ อารมณ์ดีอะไร ฮูหยินใหญ่ทรุดกายลงนั่งที่ม้าหินตรงข้ามกับสะใภ้ใหญ่ ช่วงนี้ไม่มีใครมาขวางหูขวางตากระมังเจ้าคะ อ๋อ คงหมายถึงอนุคนนั้นสินะ นางจึงเพิ่งจะเข้าใจ ตกลงนางป่วยเป็นอะไร ไม่ยอมออกจากเรือนกันทั้งพี่ทั้งน้อง คนน้องนั่นไม่ต้องไปยุ่งหรอก แต่คนพี่นี่สิ ต้องส่งหมอไปตรวจหรือไม่ ไม่ต้องหรอกเจ้าค่ะ เสียงแทรกก่อนเจ้าตัวจะโผล่มาเสียอีก ท่ามกลางแสงสว่างในยามสาย จงเหมยจีขมวดคิ้วเมื่อมองผู้มาเยือน ในความทรงจำของนาง หวังลี่เซียนเป็นหญิงงาม ทว่าร่างที่อยู่ตรงหน้ากลับแตกต่าง แม้เสื้อผ้าจะดูสวยงาม แต่ร่างกายก็ซูบผอม ใบหน้าตอบ ดวงตาลึกดำ ชนิดที่การประทินโฉมก็ไม่สามารถช่วยปกปิดได้หมด ผิวกายที่มองเห็นจากท่อนแขนผอมแห้งซีดขาวราวกับศพ ซ่งไปหลานเพียงเหลือบมองแล้วยิ้มโดยไม่ได้ทักทาย ดวงตาคมหรี่จ้องตรงมา ข้าไปหาหมอมาแล้วเจ้าค่ะ จึงไม่ต้องรบกวนฮูหยินใหญ่ แต่ที่ข้ามาเพราะอยากมาขอบคุณภรรยาเอกของสามี ที่ครั้งก่อนมอบของให้ ที่จริงมันก็หลายเดือนแล้ว แต่ยังไม่ได้ขอบคุณท่านเลย นางพุ่งเป้าไปที่ซ่งไปหลาน ก่อนจะนั่งลงโดยไม่ได้ขออนุญาต จงเหมยจีรู้สึกว่าบรรยากาศแปลกๆ แม้แต่คำตำหนิเรื่องมารยาทก็ละเลย เพราะเริ่มสนใจว่าอนุหวังผู้นี้ต้องการอะไรกันแน่ ของที่เคยมอบให้หลายเดือนก่อน ทำไมเพิ่งมาขอบคุณ และดูท่าทางของสะใภ้ใหญ่เอง ก็คงรู้เหตุผลอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องขอบคุณกันเลย เจ้าเองก็เป็นหนึ่งในสตรีของสามีข้า ในฐานะภรรยาก็ต้องช่วยเขาดูแล หวังลี่เซียนหัวเราะ นี่คือวิธีการที่ท่านดูแลสตรีของสามีอย่างนั้นหรือ ใช่สิ ข้าได้รับของขวัญมาก็ต้องแจกจ่ายให้ เป็นการแสดงความมีน้ำใจอย่างหนึ่ง อนุหวังหยิบของสิ่งนั้นออกมาวางบนโต๊ะ ฮูหยินใหญ่จึงได้เห็นตลับแป้งประดับมุกงดงาม เป็นของมีราคา คิดไม่ถึงว่าซ่งไปหลานจะใจดี ถึงขนาดมอบสิ่งนี้เป็นของขวัญให้สตรีผู้นี้ นางรู้สึกแปลกประหลาดใจ ท่านจำมันได้หรือไม่เจ้าคะ ภรรยาเอกพยักหน้ารับ ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไร ตลับแป้งนี่ข้าได้รับมาจากพ่อค้าต่างเมืองที่ต้องการค้าขายกับสกุลซ่ง ข้าเห็นว่ามันสวยดี หรือว่าเจ้าไม่ชอบ ท่านรู้หรือไม่เจ้าคะ ว่าข้างในคืออะไร รู้สิ รู้ว่าเป็นแป้งสำหรับผัดหน้า น่าจะเป็นของดี ของดีอ้อแล้วท่านรู้หรือไม่เจ้าคะ ว่าแป้งนี่ผสมอะไรบ้าง ทำไมล่ะ เจ้าใช้แล้วแพ้หรือ ขอโทษด้วยนะ เพราะข้ารับของจากเขามาอีกที่ คิดว่าเป็นแค่แป้งผัดหน้าทั่วไป ถ้าใช้แล้วเกิดผลข้างเคียงอะไร เจ้าโทษข้าไม่ได้นะ เขาว่าคนไม่รู้ย่อมไม่ผิด จริงหรือไม่เจ้าคะท่านแม่ ประโยคหลังนางหันไปถามมารดาสามีด้วยรอยยิ้ม จงเหมยจีไม่ได้ตอบสะใภ้ใหญ่ทว่านางรู้ทันทีว่าแป้งนี่มีบางอย่างผิดปกติ มันมีอะไรผสมอยู่ ฮูหยินใหญ่ก็ลองถามสะใภ้คนโปรดของท่านดูสิเจ้าคะ ก็ข้าบอกว่าไม่รู้ เจ้าจะยัดเยียดให้ข้ารู้ได้อย่างไร คนพูดลอยหน้าลอยตา ความข้างแค้นในอกของหวังลี่เซียนปะทุขึ้น ก่อนจะเปิดตลับแป้ง แล้วสาดผงแป้งไปที่ใบหน้าของซ่งไปหลาน แป้งบางส่วนกระเด็นเข้าตาและปาก ซ่งไปหลานลุกขึ้นยืนแล้วกรีดร้องด้วยความตกใจ กรีด เอาน้ำมาล้างให้ข้า เรียกหมอ เรียกหมอมาเร็วเข้า คนสาดกลับยืนหัวเราะ ไหนท่านว่าไม่รู้อย่างไรเล่า ไม่รู้แล้วจะกลัวทำไม เสียงตะคอกถามทำให้จงเหมยจีที่ลุกขึ้นด้วยความตกใจฉุกคิด มองสะใภ้ใหญ่ที่กำลังให้สาวใช้เช็ดล้างแป้งออกจากหน้า ทั้งยังพยายามจะอ้วกเอาส่วนที่เข้าปากออกมา เท่านี้ก็มากพอแล้ว ที่จะรู้ว่าซ่งไปหลานไม่รู้ไม่ได้ แป้งนี้ต้องมีสารอันตรายแน่นอน ยังไม่ทันคิดให้ถี่ถ้วน หางตานางก็มองเห็นของมีคมวาววับ กลายเป็นว่าหวังลี่เซียนไม่รู้คว้าเอากรรไกรจากไหนออกมากำแน่น แล้วพุ่งเข้าไปหาซ่งไปหลานทันที ฮูหยินใหญ่กรีดร้องด้วยความตกใจ สะใภ้ใหญ่ที่เพิ่งล้างหน้าเสร็จเงยมอง ก่อนจะผงะถอยหนีจนล้มไป สาวใช้แตกกระเจิงกันไปคนละทาง หวังลี่เซียนกระโจนค่อมเหนือร่างศัตรูคู่แค้น ดวงตาแดงก่ำ แม้จะเจ็บป่วย แต่ก็ไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนมากมาย นางเงื้อกรรไกรสุดแขน พ่นความเครียดแค้นชิงชัง ต่อผู้ที่นอนดิ้นรนอยู่ใต้ร่าง อย่าอยู่เลยนางแพทย์สยา กรรไกรยังไม่ทันได้จ้วงแทงถึงร่างนั้น นางก็ถูกถีบจนกระเด็นออกไปนอนอยู่บนพื้น เมื่อเงยหน้าก็ได้เห็นว่าผู้ใดกระทำมิใช่คนอื่นคนไกล แต่เป็นชายที่ล่อลวงให้นางมาที่นี่ ด้วยถ้อยคำขายฝัน กู่จิ้นหงยืนประคองร่างภรรยาเอกไว้ในอ้อมแขน หวังลี่เซียนที่กรรไกรกระเด็นหลุดมือ ถูกสาวใช้หลายคนช่วยกันกดจนหน้าแนบพื้น นางมองเขา มองหาความอาทรแม้สักเสี้ยวหนึ่งของเขา แต่กลับไม่พบอะไรเลย นอกจากสายตาตำหนิและเย็นชา น้ำตาไหลออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง ที่แท้นางก็ไม่มีค่าอะไรเลย หวังลี่ถิงนอนพักอยู่ในห้อง เพราะรู้สึกอ่อนเพลีย ง่วงนอนง่าย เลยไม่ได้ออกไปไหน โชคดีที่ไม่มีอาการอื่น ไม่เช่นนั้นคงมีใครสักคนจับได้ จู่ๆประตูห้องก็ถูกเปิดด้วยสาวใช้ ที่ทำหน้าตาตื่นตระหนก นางจึงลุกขึ้นนั่งเพราะสังหรณ์ว่าจะเกิดเรื่อง แย่แล้วเจ้าค่ะ เรือนใหญ่เกิดเรื่องเจ้าค่ะ เรื่องอะไร ก็อนุหวังสิเจ้าคะ อยู่ๆก็ถือกรรไกรจะไปแทงฮูหยินคุณชายใหญ่ หวังลี่ถิงแทบลืมอาการป่วยไปทันที รีบลุกขึ้นยืนแล้วให้สาวใช้ประคองไปที่นั่น แทงกัน นั่นหวังจะฆ่ากันเลยมิใช่หรือ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ นางจะอยู่เฉยได้อย่างไร นางจึงต้องออกจากห้อง โดยมีบ่าวรับใช้ชายติดตามไปอีกหนึ่งคน ในโถงรับรอง ซ่งไปหลานนั่งอยู่กับสามี จงเหมยจีอยู่ตรงกลาง ที่พื้นคือร่างของหวังลี่เซียน ที่ถูกมัดแขนขาเอาไว้ไม่ให้ขยับไปไหน มีบ่าวรับใช้ชายช่วยกดบ่าเอาไว้ เมื่อหูหยินน้อยก้าวเข้ามา ยังไม่ได้มีการสืบสาวเรื่องราวอะไรกัน นางมองเห็นตลับแป้งที่ดูคุ้นตาวางอยู่ นี่เหมือนของที่นางได้รับมาเมื่อหลายเดือนก่อน คนในห้องเพียงเหลือบมอง แต่ไม่ได้พูดอะไร หวังลี่เซียนเองก็ดูเหม่อลอย คล้ายจิตใจไม่อยู่กับตัว เกิดอะไรขึ้นเจ้าคะ นางถามด้วยความสงสัย เป็นไปไม่ได้ที่อยู่ๆพี่สาวจะหยิบกรรไกรขึ้นมาแทงคนได้ จงเหมยจีสะบัดหน้าหนีไปทางอื่นก่อนเอ่ย ถามพี่สาวเจ้าเอาสิ ไม่รู้คิดบ้าอะไร ถึงวิ่งเอาแป้งมาสาดใส่หน้าไปหลาน แล้วยังจะเอากรรไกรแทง เป็นบ้าอะไรขึ้นมา ถามแล้วก็ไม่ยอมพูด หวังลี่ถิงย่อตัวลงเล็กน้อย ยื่นหน้าเข้าไปถามคนที่ถูกกดไว้กับพื้น ขณะที่สายตามองไปยังตลับแป้งนั่น นี่คือตลับแป้งที่เรือนใหญ่ให้พวกเราเมื่อหลายเดือนก่อนใช่หรือไม่เจ้าคะ เมื่อจำเป็นต้องพูดเพื่อเจรจา นางก็กลับมาใช้คำสุภาพกับพี่สาวอีกครั้ง ที่ท่านโกรธเพราะว่าอะไรอยู่ในตลับแป้งนี่ใช่หรือไม่เจ้าคะ ซ่งไปหลานนึกไม่ถึงว่าเพียงครู่เดียวหวังลี่ถิงก็รู้ว่าความผิดปกติของเรื่องอยู่ตรงไหน แต่นางยังใจเย็นไม่ได้แสดงท่าทีร้อนรนออกไป น้ำเสียงที่เอ่ยราบเรียบเหมือนการอธิบายเรื่องตามปกติ นั่นเป็นตลับแป้งที่ข้าได้รับเป็นของขวัญจากพ่อค้าคนหนึ่ง เขาได้ให้ของมีราคามาหลายอย่าง ข้าเห็นว่ามีแป้งอยู่2ตลับพอดี ก็เลยยกให้พวกเจ้าไป แต่ส่วนจะมีอะไรผสมอยู่หรือไม่ข้าไม่รู้ เพราะข้าไม่ใช่เจ้าของมันตั้งแต่แรก ยิ่งได้ฟังคำพูดของพี่สะใภ้นางก็ยิ่งมั่นใจว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับแป้ง เพียงแค่นึกว่าก่อนหน้านี้ หากมิใช่เพราะกู่จิ้นอันเคลื่องมันทิ้งไปเสียก่อน นางเองก็อาจได้ใช้มันเช่นกัน แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอะไรที่ผสมอยู่ในนั้น และอะไรที่ทำให้หวังลี่เซียนโกรธมากถึงเพียงนี้
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ